ดังธรรมกายใจสุขี ปีใหม่นี้ จงมั่งมีกันทุกคน สุขสันต์วันปีใหม่ สุขสันต์วันปีใหม่
เลยนะครับ เรามาฟังโอวาทนะครับ <laughs> ปีใหม่นะครับ เพื่อความสดชื่นเบิกบานของพวกเรากันนะครับ
ทบทวนโอวาท วันขึ้นปีใหม่ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก พระมหาธรรมกายเจดีย์ ในวาระโอกาส ส่งท้ายปีเก่า ต้อนรับปีใหม่นี้ หนึ่งปีที่ผ่านมานั้น เราอย่าลืมว่า ทุกลมหายใจของเรา กำลังใช้บุญเก่าอยู่ ดังนั้น ปีใหม่นี้ เราก็ต้องทำความดีให้ได้ทุกๆวัน แล้วก็ทำให้มันยิ่งยิ่งขึ้นไปกว่าเดิม ด้วยการทำทาน รักษาศีล และเจริญสมาธิภาวนา ให้ใช้วันเวลาให้คุ้มค่า เพราะ เรามีเวลาอยู่อย่างจำกัดในโลกนี้ เราต้องฉลาด ในการชิงช่วง เอาเวลามาสร้างบุญ สร้างบารมี ทำให้ถูกวัตถุประสงค์ของชีวิตที่เกิดมาเป็นมนุษย์ เพราะว่าการเกิดมาเป็นมนุษย์นั้นยาก ชีวิตในสังสารวัฏที่ผิดพลาดไปแล้ว กว่าจะกลับหวนคืนมาเป็นมนุษย์อีก นั้นยาก แล้วที่ยากหนักเข้าไปกว่านั้นอีก คือ เกิดมาแล้วได้พบพระพุทธศาสนาและวิชาธรรมกาย มีกุศ- มีกุศลศรัทธา ได้ยิน ได้ฟัง ได้ปฏิบัติธรรม กระทั่งได้เข้าถึงธรรม มันยากขึ้นไปตามลำดับ แต่ตอนนี้เราเป็นผู้มีบุญ เราจึงได้ในสิ่งที่ได้มาโดยยากเหล่านั้น เพราะฉะนั้น ต้องรีบใช้เวลาก่อนที่ทุกอย่างจะกลายไปเป็นอดีตที่แก้ไขไม่ได้ ด้วยการทุ่มเทสร้างบุญ สร้างบารมีให้เต็มที่ ปีที่ผ่านมา เราได้มาสั่งสมบุญอย่างต่อเนื่อง ตั้งแต่ต้นปีจนถึงวันส่งท้ายปีเก่า ไม่เคยขาดเลยแม้แต่เพียงวันเดียว และวันต้อนรับปีใหม่ปีนี้นั้น เราได้เริ่มสั่งสมบุญตั้งแต่วันต้นปี นี่คือสัญญาณที่ดีว่า เราจะประสบความสำเร็จในชีวิต
สาธุ
ในธุรกิจหน้าที่การงาน
สาธุ
และสิ่งที่พึงปรารถนา
สาธุ
ปีนี้เราจะต้องทำให้ปลื้ม และให้ดียิ่งกว่าปีที่ผ่านมา
สาธุ
พวกเราเป็นพันธุ์สวนกระแส
สาธุ
เราต้องทำบุญสวนกระแส
สาธุ
ให้ดียิ่งยิ่งขึ้นไป และจงอย่าไปรอความพร้อมในทุกๆด้าน เพราะความพร้อมที่เราต้องการนั้น หาได้ยากในโลก ความพร้อมนั้นมันอยู่ที่เราพร้อมเท่านั้น ถ้าเราพร้อมวันนี้ วันนี้ก็พร้อม ไม่ต้องรอ วันพรุ่งนี้ เพราะพรุ่งนี้ก็สายเกินไป จงพร้อมเดี๋ยวนี้นะ เพื่อต้อนรับปีใหม่
สาธุ
จะได้เป็นปีที่ดีกว่าดีที่สุดของเรา
สาธุ
ที่ได้เกิดมาสร้างบารมีในชาตินี้
สาธุ
บัดนี้วันเวลาได้เวียนมาบรรจบ ครบรอบปีแล้ว กำลังก้าวเข้าสู่ศักราชใหม่ ซึ่งเป็นศักราชแห่งความสว่างไสว ขอเปิดศักราชใหม่ ให้ปีนี้ เป็นปีแห่งการสร้างบุญสร้างบารมี ให้ทุกคนสมความปรารถนาในทุกสิ่ง
สาธุ
และให้เป็นปีที่ดีที่สุดที่ทุกคนและชาวโลกทั้งหลาย จะได้เข้าถึงพระธรรมกาย
สาธุ
ขออำนวยพรปีใหม่ ให้ทุกคน มีแต่ความสุข ความเจริญรุ่งเรือง ให้ร่ำรวยด้วยโภคทรัพย์สมบัติ ภายนอก และมีอริยทรัพย์ภายใน คิดหวังสิ่งใด ก็ให้สำเร็จสมหวังดังใจปรารถนา ให้ประสบความสำเร็จในทุกด้าน ให้หน้าที่การงานบรรลุเป้าหมาย ให้มีสุขภาพพลานามัยแข็งแรง ปราศจากทุกโศกโรคภัย ให้มีอายุขัยยืนยาว ได้สร้างบารมีกันไปนานๆ ให้ครอบครัวอยู่เย็นเป็นสุข ให้มีดวงปัญญาสว่างไสว ได้เข้าถึงพระธรรมกายโดยง่ายโดยเร็วพลัน นับตั้งแต่วินาทีนี้เป็นต้นไป
สาธุ
ให้ทุกคนจงสมหวังดังใจทุกประการเทอญ
สาธุ